แต้วณฐพรควงแขนไฮโซณัย ประณัยแต่งตัวย้อนยุคเที่ยวต่างจังหวัดช่วงเทศกาลมีแซวแฟนทำไมยังเขินอยู่เลย หวานจนแฟนคลับกรี๊ด นับวันยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของแต้ว ณฐพรกับไฮโซณัย ประณัย เพราะช่วงนี้ทั้งคู่ขยันปล่อยโมเมนต์น่ารักมาให้แฟนๆได้ชื่นใจกันอยู่ตลอด แถมสาวแต้วยังดูสดใสขึ้นมาก จนหลายคนเชียร์ให้มีข่าวดีเร็วๆ และล่าสุดสาวแต้ว ณฐพรส่งท้ายเดือนตุลาด้วยการโพสต์ภาพคู่กับไฮโซณัยขณะแวะไปคาเฟ่ร้านดังที่จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นร้านสไตล์วินเทจเก๋ๆ โดยสาวแต้วมีการแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ด้วยการนุ่งผ้าถุงใส่ชุดลูกไม้ แถมหิ้วกระติบข้าวสุดน่ารักเป็นพร็อพกระเป๋าถือด้วย ส่วนไฮโซณัยก็ขอแต่งตัวย้อนยุคด้วย ดูเข้ากันสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แต้วยังมีการแท็กชื่อ ไอ จี ไฮโซณัยพร้อมทั้งเขียนข้อความระบุว่า ทำไมนี่ยังดูเขินอยู่เลยอะ ซึ่งมีคนเข้ามาแซวกันสนั่นบอกเขินในความหวานของทั้งคู่มาก น่ารักแบบแพ็คคู่เลยทีเดียว ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ